รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์จัดงานสัมมนาให้ความรู้ผู้ประกอบการเรื่องตลาดและการประกอบธุรกิจด้านการค้าสำหรับสินค้าสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มที่ทำจากเส้นใยและผลิตภัณฑ์จากใยกัญชงมหัศจรรย์เส้นใยกัญชงสู่ตลาดโลกพร้อมโชว์ไอเดียต้นแบบสินค้าแฟชั่นและไลฟ์สไตล์จากกัญชงหนุนวาระแห่งชาติ บี ซี จี Economy Model
สินค้าเส้นใยกัญชงเนี่ยนะครับมีความสำคัญนะครับมีแนวทางการผลิตมีดีไซน์นะครับมีความต้องการของตลาดโลกยังไงผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทุกท่านที่เข้ามาสู่อุตสาหกรรมสิ่งทอเนี่ยได้ใช้เอกลักษณ์นะครับแล้วก็อัตลักษณ์ตรงนี้นะครับเพื่อสร้างมูลค่าของของทุกท่านให้เป็นสินค้าที่มูลค่าสูงขึ้นใช้บริการนะครับของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับเพื่อผลักดันนะครับแล้วก็เป็นช่องทางให้ทุกท่านไปสู่ตลาดโลกตลาดตอนนี้นะครับที่ที่นิยมเส้นใยกัญชงก็เป็นตลาดที่ที่มีกำลังซื้อที่สูงนะครับก็ได้แก่ตลาดยุโรปนะครับเช่นอิตาลี นะครับแล้วก็ตลาดของเอเชียก็จะเป็นตลาด ญี่ปุ่น
DITP มองเห็นโอกาสในการพัฒนาศักยภาพและส่งเสริมผู้ประกอบการในการสร้างมูลค่าเพิ่มขยายช่องทางการค้าไปยังตลาดต่างประเทศและช่วยสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอีกทางหนึ่งด้วย